做，我不要切大蒜。
为什么？
大蒜很臭。天哪，你在哭吗？你居然在哭！哦，不哭不哭。
是心动啊，糟糕，眼神躲不。
Hello，大家好，欢迎收看Juny JomKan。
Hello，大家好，欢迎收看จูนี่จอมแก่น
来，简单的介绍一下自己。
Hello，我是人，我20岁了。今天我们来做什么？
今天呢，我们来讲中文，听得懂吗？
<laughs> 懂了。
<laughs> คอนเทนต์วันนี้เราก็จะมาพยายามพูดจีน1วันนะคะ กับคุณเหลินค่ะ คือรอบข้างจูก็มีแบบว่าหลายคนมากนะคะ ที่ก็แบบไปเรียนจีนมานะคะ แต่เขาไม่ค่อยได้ใช้ภาษาจีนในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างคุณเหลินเป็นต้นใช่ไหมซึ่งแตกต่างกับจูนะคะ จูคือถึงแม้ว่าเลิกเรียนภาษาจีนตั้งแต่ป.2 แล้วนะคะ แต่ตั้งแต่นั้นมานะคะ จูแบบชอบดูรายการ comedy ของจีน แล้วก็ชอบดูแบบซีรีส์จีนอะไรเงี้ยมีใช้ภาษาจีนกับทางครอบครัวบ้างนะคะ ถ้าอยากจะแบบว่าเก่งจริง ๆนะคะ ก็พยายามใช้มันในชีวิตประจำวันนะคะ ทุกคน คือจริงๆอ่ะคุณเหลินวันนี้นะคะ เขาอวยตัวเองมานะคะ ว่าเขาสามารถปั้นเกี๊ยวได้อร่อยนะคะ คือจูจะมาแบบเป็นครูสอนจีนให้ส่วนคุณเหลินก็จะมาเป็นครูสอนวิชาทำอาหารปั้นเกี๊ยวให้นะคะ 我今天要监督你，
อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม 监督是什么？监督
监督就是ดูคอยดู
看看啊！
来，我们来穿围裙，你要什么颜色？
我要这个帮我了呢。
系
系
系แปลว่ามันผูก
系文裙
围裙
围裙
ฉันจำได้ปีที่แล้วที่เจอเธอภาษาจีนเธอยังเก่งกว่านี้นะ พอไม่ได้พูดจีนบ่อยความรู้เราก็จะหายไปนะคะ
ได้ครับ
有什么需要帮忙的吗？
是什么啊
你知道什么是帮忙吗？
？No。
帮忙，帮忙แปลว่าช่วยเหลือ有什么需要帮忙的吗？ก็คือมีอะไรให้ช่วยไหมคะ有什么需要我帮忙吗？
嗯，切
切什么？
切这个
葱花。
葱花，对，葱花，
我要怎么切它
这样这样看
？OK，可以可以，懂了。
，OK，做完。
不做，我不要切大蒜。
为什么？
大蒜很臭。
我想喝水。
想喝水，水来喽。
谢谢老师。
<laughs> 喝ได้ไหม
<laughs>
你喜欢我扎马尾吗？
马尾，
对，喜欢我扎马尾吗？还是你喜欢我披着头发马尾？
马尾มัดผมเหรอ
呀，居然猜对了！你喜欢哪一种？
没有头发。老师来教你
怎么弄？
看，这样。
你切，你切，
我切。
我在看。
<laughs> 有点紧张。
现在我要放这个大蒜。
大蒜，所有的东西都要把它切成就特别特别小的那种，สับให้มันแบบเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้
Yes แล้วคราวนี้เราจะต้องมาแชร์这个
洋葱。
要哭了。
<laughs> 切洋葱的男孩，天哪，你在哭吗？你居然在哭！哦，不哭不哭。
是心动啊，糟糕，眼神多不。
เชฟเราร้องไห้แล้วนะคะ จากการหั่นหัวหอม <laughs> 你可以的，加油！
ซึ้ง ซึ้งเกิน 你也可以。
我不可以。
<laughs>
你要不要戴个墨镜呀？
แว่นตา
嗯，
เออ
我去拿个墨镜。看，有很多款式，你喜欢哪一种？这个。
哎，买不到最贵的配备的，不如退回去，别让妹妹流下泪水。
จุกุจุกุจุ
就put your hands up。
จุกุ ไม่มีอะไรทำแล้วเหรอ
嗯。
งั้นช่างเกอให้ฟังหน่อยจงเหวินอะ
你喜欢抒情歌还是嘻哈风格的歌？你喜欢哪种？
甜甜的歌啊
想要传送一封简讯给你，
传送一封简讯给你，我
我
我好想
好想好想
好想好想
好想
你，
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 想立刻打通电话给你。
想要立刻打通电话给你，
想你，
我好想好想你。
好想好想你。
<laughs> 我不会唱。
<laughs> 不会唱那你跳。
我们出去外面干一架好吗？
好了，
好了。
嗯
哇，终于大家看，我们有好多好多，怎么说？我们的馅真的好满，你看都看不到肉了。就这里面我们有肉、葱，有大蒜，
嗯，
然后有洋葱，然后有姜，然后卷青菜，所有的东西都要把它切成泥。然后现在我们要来调味，对吧？
是
蚝油、น้ำมันหอย需要多少个？2ช้อน
ใช่2 ช้อนครึ่ง
要盐、พริกไทย 黑胡椒。
อืม อืม
觉得这期视频都会学到很多词，
สี
你又听不懂了。ซีอิ๊วของเราใส่ไป4ช้อนนะคะ ก็คือ生抽搅拌搅拌搅拌是什么意思？
คลุก
呀，คือคลิปนี้แบบสาระล้วนๆเลยเนาะ ได้ทั้งความรู้ภาษาจีน ได้ทั้งความรู้เกี่ยวกับการทำอาหารนะคะ การทำเกี๊ยวสูตรของคุณเหลิน
น้ำมันงาคืออะไรนะ
芝麻油
จื้อหมาโหย
<gasps> ตื่นเต้นอ้าวต้องรีบคลุกป่ะเพราะเดี๋ยวเนื้อมันสุกอะ
อืมอืม ใช่ใช่ต้องคลุกนี่
包饺子，
这个是อะไรนะ
饺子皮
มันจะเป็นวงกลมแบบนี้นะครับที่เอาไว้แบบทำเกี๊ยวซ่า
老师示范给我们看一个，
โอเคแป้งเกี๊ยวแล้วจากนั้นเราก็เอาหมูใส่ตรงกลางเลย可以
这么大一个，
嗯一点点都可以
一点点就可以了，不能放太多，对吧？
อืม อืมอืม 是
因为放太多，老师说它的馅可能会粗，就怎么说？
ล้น
啊，ล้น
มันจะล้นแปะน้ำอ่ะ
แปะน้ำ
อืมแล้วก็ทารอบๆขอบแล้วก็พับครึ่ง
พั บครึ่ง
แล้วก็ต้องกด
กดตรงปลาย
แล้วก็สองข้างจับตรงนี้
จับตรงนี้
แล้วก็ย่นออกมา
ย่นออกมา
แล้วก็อันนี้ทับ
ก็ทับ
จับต่อแล้วก็ย่นออกมา
ย่นออกมาแล้วก็
ทับ
ทับ โอเค
ย่นออกมา
โอเคเราซื้อไม่ทันแล้ว แป้งเกี๊ยวของคุณเหลินนะคะ เราแป้งเกี๊ยวที่เมื่อกี้จูปั้นนะคะแล้ว
อืม
งั้นตัวนี้ก็ต้อง say bye bye แล้วเนาะ
เสร็จแล้วเกี๊ยวที่เราปั้นออกมา
เจียวจื้
เจียวจื้
ย่าก็คือเกี๊ยวนะคะ ทวง มันต้องแบบว่าทอดให้ข้างล่างตรงก้นมันให้มันแบบทองๆหน่อยเนาะจากนั้นก็ค่อยใส่น้ำเข้าไปนะคะโอเค
ใช่
ว้าว
เนี่ย
อุ้ยมันก้นน่ารักมากจากนั้นเราต้องใส่น้ำเข้าไปใช่ไหมคะ
อืม
มันจะไม่ใช่น้ำปกตินะคะน้ำดื่มที่ผสมกับแป้งข้าวโพดเข้าไปนะคะค่อยๆราด
ใช่ต้องค่อยๆราดไป
เปิดไฟประมาณกลางๆนะคะ
รู้งานเนี่ย
แน่นอน เต้นภาษาจีนคืออะไร
เที่ยว
เที่ยวหมู
อืม
เที่ยวเฉยๆแปลว่ากระโดดจ้อง
เสร็จแล้ว
เจียวจื้อของเรานะคะหรือว่าเรียกว่ากัวเทียนะคะเพราะว่าเราทำเป็นแบบทอดน้ำดูดิตรงก้นก้นน่ารักมากแม่น่ารักมากเลย
ชื่อ你给几分？
如果满分是10的话，9分吧。
อ๋อ
很高的分哦。ตรงเนี้ยมันจะแบบกรอบๆอ่ะกัดเข้าไปมันจะมีความกรอบแต่ว่ามันก็มีความนุ่ม
อืม
幸福จริงๆเปาเจียวจือมันก็เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของจีนนะไม่ว่าในเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยคนภาคเหนือของจีนนะคะเขาก็จะแบบว่าทุกคนก็จะมารุมด้วยกันเราก็คือมาปั้นเกี๊ยวด้วยกันก็คือเหมือนเป็นการแบบสื่อถึงความเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม การแบบร่วมกันทำอะไรนะมีปฏิสัมพันธ์กันในครอบครัว
ใช่ร่วมกันทำ Yes sir. 所以你今天学到就很多中文词，对吧？
อืมใช่ใช่
อันนี้ก็ฟังรู้เรื่องรู้
รู้รู้รู้
เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ต้องจบเพียงแค่นี้นะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องจูนี่จอมหยาดด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย再见
再见再见再见
爱你哟，么么哒，走。
走了。